เปิดราคาไปปิดหมดแน่เลยวะ ราคามีกี่องค์แป๊บหนึ่งแบ่งให้เขาเก็บกันบ้าง ห้าองค์ ราคา เสียดายวะ มีแต่เนื้อมันปูกับนมดำทั้งนั้นเลย อ่ะ สี่สิบบาท เอาสี่สิบพอ ไม่ขายแพงนะไหมล่ะขายแพงเดี๋ยวเป็นเจ้าสัว สี่สิบบาทพี่ชัยยุทธห้าองค์อันนี้ไม่ได้เทนะนะครับผมแค่อยากแบ่งให้เฉย มันไม่มีหรอกกำไรผมขาดทุนอยู่แล้วครับ แต่ผมแค่อยากให้ครับ ลีลาวะปิดหมด <laughs> โอ้ยท่วมเลยนะเนี่ยซื้อสี่สิบไปขายท่วมเลย อ่ะน่าจะหมดที่ยายลูกนกครับ พี่ชายุทธห้าองค์ เดี๋ยวมาแป๊บนึง มันต้องคะเนื้อป่ะพี่ นะ อันนี้มันปูแป๊บนึงนะต้องคะเนื้อไปเดี๋ยวมันจะได้เนื้อเดียวกันไปมันจะ มันจะดูน่าเกลียดไป นะพี่ชายุทธห้าองค์ มันปูพายเงิน ลมดำ นะ มันปูกับลมดำเยอะมากครับ ไปขายไปขายมาเนื้อเงินกูหลุดไปซะ มันปูพายเงินลมดำอ่ะพายเงิน อ่ะมันปูอ่ะ มันปูแบ่งแบ่งให้เขาไปก่อนเหลือเอามาให้กูอ่ะมันปูสองลมดำหนึ่งพายเงินสองพี่ชายุทธ ต่อไปพี่ชัยรัตน์ พี่ชัยรัตน์เอาพายเงินไปสอง ต้องเหลือต้องแบ่งให้มันเท่ากันพี่ นะ อันนี้อะไรวะเนี่ย เฮียนวะวะเนี่ย เฮ้ย เฮียพี่เกือบหลุดครับอันนี้นวะ เกือบเฮียแล้วพี่ ผมก็งงอยู่ว่าทำไมยันไม่ต่อโค้ดไม่เหมือนกัน ว่าต้องมีเนื้อเงินหลุดไปบ้าง <laughs> ขายแบบนี้ ขายแบบนี้ต้องมีเนื้อเงินไปแล้วบ้างแหละนะครับ นะ นะครับ พายเงินสอง พี่ชัยรัตน์กดหนึ่งให้ผมทีนะพี่ มีทั้งสม พี่ชัยรัตน์ พี่ชัยรัตน์เหมือนพี่ชัยยุทธเลยครับมันปูสองลมดำหนึ่งพายเงินสอง นะขายไปเถอะพี่หมดนี่ก็ไม่มีแล้วพี่ผมก็เสียดายนะเวลาผมงัดออกมาแต่ละที พี่ภัทรพล กดหนึ่งเลยพี่ เซตเดียวกันเลยครับ มันปูสอง มันปู พายเงินสอง ลมดำหนึ่ง อ่ะ พี่ภัทรพล อ่ะครบ แหล่งราคานี้ไอ้สัตว์ซื้อเข้ายังซื้อไม่ได้เลยจะขายได้ได้ไงไม่รู้ นะพี่นะไม่รู้ผมขายได้ไงเนาะผมขายอ่ะลูกนกเพื่อน อย่าลูกนกลมดำหนึ่ง นะสีเมื่อกี้มันเหมือนมันเป็นนวะแม่ง อ่ะลูกนก โอ้โหเลขโค้ดตองแบบนี้ พายเงิน พายเงิน มันปู พายเงินกูต้องมีเนื้อเงินหลุดไปบ้างอ่ะคอยดูดิ นะ อันปะกงอันปาก้าก็มี เนี่ยอันปาก้าเอาเอาไปเถอะ พายเงินพายเงินลมดำมันปูพายเงิน ลูกนกเพื่อน ลมดำ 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 พายเงิน ตกถึงทองเพื่อนกูไม่มีมันปูเลยเหรอลมดำ มันปู ต้องมีสิไม่มีได้ไงล่ะคัดไว้แล้วนี่มันปู ลมดำโอ้เลขสามหลักเต็มเลยว่ะเพื่อน น่าไปได้ท่วมแน่เลยว่ะ พายเงิน หนึ่งหกหกแปดลมดำ เนื้อเงินก็ใส่มาหลักๆก็ยัดมา ไอ้ เนี่ยมึงดูดิไอ้เหี้ยทองแดงมันปูเลขโค้ดเจ็ดเจ็ดอะ เลขโค้ดเจ็ดเจ็ดมึงคิดดูดิปกติพาเลขสี่หลักเลขเจ็ดเจ็ดอะไรเลขเรียงเลข อะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลย เนี่ยหมดแล้วเพื่อน เหลืออยู่เท่านี้แหละ อ่ะเหลืออยู่เท่านี้แหละ ไม่มีเนื้อทองแดงอ่ะเอาง่ายๆเลยมีแต่ทองแดงมันปูทองแดงลมดำแล้วก็มีเนื้อทองแดงพายเงิน นะมีอยู่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าสิบเก้าองค์ สิบเก้าองค์เพื่อน อ่ะสิบเก้าองค์ไปก่อน ไม่ได้หรอก สิบเก้าองค์ ไป โอ้โหมึงก็จะใจร้ายกับกูเกินไป แป๊บนึงเดี๋ยวกูดูก่อนมันใช่นวะเปล่ากูตาฝาดหรือเปล่า เพราะนวะนวะกับเนื้อเงินกูแยกเก็บไว้หมดแล้วไง สิบเก้าองค์ เดี๋ยวดูก่อนนะเพื่อน ไม่พลาดหรอก ยังไงก็ไม่พลาด เนื้อนวะ เนื้อนวะ สิบเก้าองค์อ่ะจบสิบเก้าองค์ละสี่สิบ องค์เนี้ย ขอราคาพิเศษเพื่อนกูขอมึง กูขอมึงหกสิบบาท อ่ะนี่ราคามิตรภาพเลยเพื่อน ยังไงเพื่อนก็ไปได้แน่นอนเอาแค่หกสิบบาทเพื่อน ยี่สิบบาทถือว่าเป็นค่าน้ำแดงก็ได้วะถือว่าเส้นไหว้กูหน่อยวะเพื่อน <laughs> มึงให้ค่าน้ำกูสี่ยี่สิบบาทไปได้เลยเหรอ โอ้โห เจ็บเป็ด อ่ะตัวนี้เมื่อกี้ผมขายไปหกสิบครับเอาห้าสิบบาทพอ นี่เอาห้าสิบบาทพอเหลืออีกเหรียญหนึ่งครับ เอาห้าสิบเมื่อกี้พี่ชัยรัตน์ปิดไปหกสิบอันนี้เอาห้าสิบพอเหลือเหรียญเดียวละ หมดละ หมดจริงละ นี่ไงหกสิบบาทอ่ะหกสิบนะ ห้าสิบพายุไป ปิดมาปิดอ่ะโอเคหกสิบไปลูกนกไป หมด นี่รวยชนะจน ใครกล้ายกผมนี่ผมให้เลย มีอยู่สี่องค์ผมขายองค์ละหกสิบบาทนี่ผมไม่ขายแล้วองค์ละหกสิบผมสาดเลยนี่รวยชนะจนนะข้างนอกก็ เจ็ดแปดสิบอยู่อะรวยชนะจนอะนี่มีอยู่สี่องค์ทองทิพย์ซาตินนี่เอาใครจะยกพิมพ์ยกมาเลย ผมเปิดให้เลย อันนี้อะไร อันนี้กระไหลทองอันนี้กระไหลทอง อันนี้อะไร อันนี้ทองทิพย์ซาตินเอา อันนี้อะไร อันนี้ สอดไส้เอามีสอดไส้ให้ด้วยเหรียญหนึ่ง อ่ะเอาไปเหรียญแล้วโอ้โหแม่งเฮ้ยกูก็เสียดายว่ะกูเอามาขายเพื่ออะไรวะเนี่ย ยกพี่กิติศักดิ์ อ่ะ เหรียญละสี่สิบห้าบาทพี่เอาไหมพี่พี่กิติศักดิ์เหรียญละสี่สิบห้าบาท อืมนี่เหรียญละสี่สิบห้าถ้าพี่เอาพี่กดหนึ่งถ้าพี่ไม่เอาพี่บอกผ่าน สี่สิบห้าพอรวยชนะจน โอ้ยครับ เดี๋ยวลงลงเมื่อกี้หกสิบใช่ไหม อืม อ่ะนี่แจกทาน เอาไป โอ้โหพี่แต่แจกทาน แต่แจกทานมันขายกันเป็นร้อยอะพี่ผมไม่อยากจะขายเลยว่าแจกทานเก็บดีกว่ามั้ง แจกทานผมเหลือน้อยด้วย แจกทานถ้าเป็นเนื้อปีกเครื่องบินอะ มัน
อันนี้องค์เท่าไหร่
มีปาฏิหาริย์ไหม ปาฏิหาริย์ อี โอ ดี เหรอพี่ ปาฏิหาริย์ อี โอ ดี อันไหนองค์เท่าไหร่ สี่สิบห้าบาท แจกทานนะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์นะครับถ้าเป็นตัวนี้จะต่อโค้ดพิเศษเพราะมันเป็นตัวพิเศษครับนะข้างนอกก็ไม่ ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหรอกพี่นะครับเอาไปเนี่ย หกสิบห้าบาทอ้าวถ้าราคานี้ไม่ปิดผม ผม ผมไม่ขายเลยนะหกห้าเนี่ย เขาขายกันหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะตัวพิเศษอะ เนื้อล่างๆก็ร้อยกว่าบาทแล้วพี่แจกทานอ่ะอันนี้ตัวพิเศษ หกห้าเอาเองแจกทานพี่เอาเหรอพี่พี่กิติศักดิ์ พี่ศักดิ์เอาเหรอพี่เอาไหม เอาหรือว่าจะแบ่งให้เขาให้พี่ปีชาไหม หกห้านะเนี่ยดูดิผมขายเขาไว้ร้อยสามสิบอะนะปิดแล้วไม่โอนขายแม่งหกห้าเลยราคาหารครึ่งมาเลย พี่กิติศักดิ์หกห้า พี่ ปฏิหาร อี โอ ดี ใช่ไหมพี่ถ้าใช่กดหนึ่งให้ผมหน่อยปฏิหารปฏิหารมันมีสองปฏิหารนะ อี โอ ดี กับปฏิหารอีกพิมพ์หนึ่งนะ อ่ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพี่อยากได้ปุ๊บพี่มาหาเพจผมนี่ครบจบในเรื่องเดียว อ่ะเนี่ย ปฏิหารเนื้อล่างๆว่ายังอยู่เหรียญละเก้าสิบเหรียญละแปดสิบเหรียญละร้อยอยู่เลยวะ เหรียญละแปดสิบ แล้วนี่กล่องครบ เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ผมขายให้พี่อะ ให้พี่ท่านเดียวเลยเนี่ยพี่นะพี่ถามขึ้นมาไม่รู้ว่าข้างในมีพิมพ์อะไรบ้าง นะ นะครับ ก็ขอดูก่อนแล้วกันพี่จะได้ไม่เสียไม่เสียดายมาก โอ้ไม่ดูดีกว่าขายแบบวัดไปเลยดีกว่าอ่ะหยิบอะไรได้ก็เอาไปเลยพี่ นะเอาไปเลยดีกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ถ้าพี่ไม่ปิดพี่ผ่านคนอื่นใส่แน่พี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ข้างในมีสามเหรียญ ตกเหรียญแล้วไม่ถึงหกสิบ ตกเหรียญแล้วหกสิบสามบาท พี่น่าจะซื้อได้แน่นอน ปิดร้อยเก้าสิบ พี่วุฒิเดชเดี๋ยวพี่รอชุดหน้า
พี่วุฒิเดชกูไม่ได้นะเต็
ราคานี้คือแค่อยากขายเฉยไม่มีกำลังกำไรกำ กำถั่วกำอะไรเลยพี่
โอ้โห โอ้ เหลืองแดง
โอ้ปิดกันเพียบเลยเย็ดเอ็ดลำบากกูละลำบากไอ้เรื่องละ แบ่งให้อีกชุดหนึ่ง <laughs> ลำบากไอ้เรื่องละ ชุดนี้ต้องขอดูหน่อยเพราะชุดนี้ผมแยกเก็บไว้ เดี๋ยวผมขอแอบดูนะ โอ้โหพี่เปิดมาพิมพ์นี้ก็ร้อยกว่าบาทแล้วครับนะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจริญพรปีหกสหก สองหกสองป่าวะ ทอดอดอทองแดงลมดำ ขอด้วยครับหนึ่งชุดน่าจะเหลือแค่ชุดนี้ชุดเดียวแล้วพี่ โอ้โหเจริญพรกนกข้างทองแดงพายเงินโอ้โห มีแต่เหรียญสวยๆเสมา เสมาครึ่งองค์เนื้อทองแดงผิวไอ้ทองเหลืองผิวลุ้งเลขโค้ดสองสองสาม ชุดนี้เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท ขอบวกเพิ่มหนึ่งห้าบาท เหลือชุดสุดท้ายแล้วพี่ผมหมดแล้วครับ ราคานี้ยังไงก็หมดครับ หลับหูหลับตาขายชุดละสองร้อยห้าสิบสามร้อยก็ขายได้ครับ เหรียญนี้ก็ร้อยกว่าบาทแล้วอะ สองเหรียญเนี่ยคู่นี้ก็สองร้อยเหรียญนี้ เหรียญนี้เห็นขายยุบ เอาพี่วุฒิเดชไม่เอาหรอพี่กิติศักดิ์ใช่ไหม เราพี่วุฒิเดชจะปิดขึ้นมานะพี่กิติศักดิ์ จะเอาอะไรอีกพี่ จะเอาอะไรอีก เนื้องงเนื้อเงินนี่พี่ไม่ปิดกันเลยใช่ไหมเนี่ยเนื้อเงินเนี่ยพี่ เนื้อเงินผมก็ถูกถูกแสนถูกพี่ก็ กี่โมงแล้ววะเอกเพื่อน สวัสดีครับพี่เอฟเฟกต์สวัสดีครับสี่ทุ่มแล้ว สวัสดีครับพี่เอฟเฟกต์ พี่มาอะไรเวลานี้พี่ พี่ชยุทธ พี่ชยุทธ พี่ชยุทธสนใจไหมพี่ รุ่นร่ำรวยสมปรารถนาพี่สุชาติสวัสดีครับ ร่ำรวยสมปรารถนาเนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะ ก็ไม่ต้องบอกหรอกพี่ข้างนอกก็เหรียญละพันแปดสองพันสองพันห้ามันแล้วแต่คนขายอะ สนใจไหมเนื้อเงินหน้าทองคำ เอาหน้าทองคำแบ่งบ้างเดี๋ยวจะบอกไม่แบ่งหน้าทองคำ แต่ไม่น่าจะมีคนปิดหรอกพี่ เฮียแสดงว่า แสดงว่านวะต้องหลุดไปหลายองค์แน่เลย อ่ะ นะครับก็ เพิ่งตื่นครับโอ้โหพี่ถ้าพี่ตื่นเวลานี้พี่นอนเถอะ พี่เชื่อผมเถอะถ้าพี่จะตื่นเวลาเนี้ยพี่นอนต่อเถอะ กล่องกำมะหยี่ฟ้าพี่ปีชาเหรียญละพันสองพี่ ผมให้พี่เลยเหรียญละพันสองเพราะว่ามันแพงครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพยัคฆ์เฮงตลอดครับเสือสองป้อมสกลรายการที่ห้าราคาจอง เอกยืมโทรศัพท์มันดิ เดี๋ยวผมเปิดดูกับราคาจองแป๊บ นะ แต่ถ้าเป็นซีนเดิมผมผมขายหนักกว่านี้ครับ ทักแชทไปแล้วนะครับโอนพรุ่งนี้นะครับได้ครับพี่โอนตอนไหนก็ได้ครับอย่าซีเรียส อ่า ตัวนี้ มันเป็นรายการจองพี่มันสร้างน้อยครับ พยัคฆ์เฮงตลอดเสือสองเปาะป้อมสกล เนี่ยพี่ดู นะครับ นี่ครับรายการที่ห้าครับเนื้อเงินลงยาพื้นแดง นะครับหน้าลงยาเสือโคร่งหน้าหลังพี่สร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญราคาจอง สองพันห้าร้อย ครับนะ สร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญครับรายการที่ห้ายาแดงครับ ราคาจอง สองพันห้าร้อย ครับงานพี่ป้อมสกลจะสร้างเท่ากันหมดหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญราคาจองจะ สองพันห้าร้อย เท่ากันหมดนะมียาน้ำเงินไอ้มียาแดง นะครับ เนี่ยสร้างแค่ร้อยหกสิบแปดเหรียญนะส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นหนุมานสองพี่นะครับหนุมานสองอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเสือสองก่อนพี่มีพอมีรูปหล่อเล็กๆไหมครับ อันนี้คือเสือสอง พี่ปีชาถ้าพี่เอาอ่ะถ้าพี่เอายกคู่ผมลดได้ครับแต่ถ้าเอาองค์เดียวผมขอพันสองเลยนะ เพราะว่ามันจองมาแพงตอนนั้นจองแพงแล้วมันสร้างแค่ร้อยหกสิบแปดเหรียญมันไม่ได้หาง่ายๆพี่ นะครับตัวนี้เป็นเสือสองป้อมสกล นะ นะครับนี่รายการจอง อันนี้คือเสือสอง ส่วนอีกรูปหล่อองค์เล็กๆเหรอพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไว้ให้ครับนะ เดี๋ยวพี่ ถ้า ตัวเนี้ยเป็นหนุมานสองพี่นะครับรุ่น อาเฮงตลอดกาลครับหนุมานรุ่นสองครับ นะถ้าหนุมานแรกจะเป็นรุ่นเฮงตลอดเฉยๆครับนะ ตัวนี้รายการจองรายการที่ห้าเหมือนกันสร้างร้อยหกสิบแปดเหรียญจองจอง สองพันห้าร้อย เหมือนกัน นะครับนี่ครับ เฮงตลอดกาลหนุมานสองพี่นะครับรายการที่ห้าเนื้อเงินลงยาพื้นแดง นะครับ ใต้พานชุบทองสร้างร้อยหกสิบแปดเหรียญจอง สองพันห้าร้อย เพราะว่าของพี่ป้อมสกลจะจองเท่ากันหมดเลยนะครับสร้างเท่ากันหมดเลย ตัวนี้ก็พันสองถ้าพี่ปิดคู่ผมลดได้ครับ ตัวนี้ นะครับนี่ ซีนเดิมก็มีนะพี่นะครับแต่ซีนเดิมผมไม่แบกไม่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 ปล่อยครับเพราะว่ามัน มันจองมา สองพันห้าร้อย นะพี่นะมามาขายราคาแบบนี้มันเสียดาย อันนี้หนุมานสองไอ้เมื่อกี้เสือสอง นะครับ สนไหมพี่ รูปหล่อองค์เล็กๆมา ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไว้ให้พี่น่าจะมีอยู่ครับแต่ผมยังไม่ได้ลุกไปหาเลยพี่ เอาเล็กแค่ไหนพี่เล็ก ถ้าพี่ยกคู่เดี๋ยวผมลดให้พี่ครับ มันเป็นตัวจองจริงๆไม่ใช่รายการลุ้นเนื้อพี่ถ้ามันลุ้นเนื้อมันไม่ค่อยแพงครับ เนี่ยพันสองกับพันสองเป็นสองพันสี่ถ้าพี่ยกคู่ผมเอาพี่แค่สองพันพอผมลดให้พี่สี่ร้อยตกเหรียญละพัน นะอันนี้ผมเสนอให้พี่นะครับนะ ได้ราคานี้เลยพี่สุดๆแล้วครับ เพราะว่าถ้าผมขายราคานี้ผมไปซื้อเข้ามาใหม่ก็ซื้อจากไหนไม่ได้แล้วพี่เพราะมันมีแค่ร้อยหกสิบแปดเหรียญมันไม่มีคนขาย ถ้าพี่เอาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สรุปยอดให้แล้วก็ส่งของไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ส่งของไปก่อนนะครับสิ้นเดือนพี่ก็โอนมานะครับ นะครับโอนไม่หมดก็ตัดเป็นยอดของ เดือนหน้าเหมือนเดิมพี่นะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องยอดเงินครับ พรุ่งนี้ผมส่งของให้ก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีส่งของครับจริงๆเมื่อวานก็มีครับแต่เมื่อวานมันเป็นวันอาทิตย์ครับเลยไม่ได้ส่งครับผมหยุดวันอาทิตย์ เพราะเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนผมจะหยุดส่งของ จัดอ่ะโอเค สองพันพี่ปีชาขอบคุณครับ นะ นะครับสมมุติว่าผมสรุปยอดไป อ่ะพี่ปีชาครับยอดของพี่มันห้าพัน นะผมยอดพี่ห้าพัน ผมก็ส่งพาไป นะครับพอสิ้นเดือนมาปุ๊บเอ้ย เงินเหลือโอนแค่สามพันอีกสองพันก็ไม่เป็นไรครับก็เอาไว้ตัดเป็นรอบของเดือนหน้าไปครับนะครับอย่าไปซีเรียสเรื่องตรงนั้นพี่ นะครับตอนนี้มันมีโอกาสปิดมันก็ต้องปิดพี่ถ้ามันไม่มีโอกาสมันก็ไม่รู้ผมจะหาจากไหนมาให้แล้วอะ จะมีส่งของหลายเจ้าเลยพี่เจ้าหนักๆทั้งนั้นเลยครับ พี่กิติศักดิ์หนึ่งคนพี่ครูบา พรุ่งนี้น่าจะแพ็คของอย่างเดียวแล้วพี่นะ นะครับ มีใครสนใจอะไรอีกไหมพี่ โอ้พี่ผมจะแบ่งเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมให้ไม่มีคนสนใจเลยนะ เนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะสวยมากเลยนะแต่เอาไว้เป็นวันวันหลังนะพี่นะวันนี้ผมขออนุญาตก่อนนะพี่นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับนะขอบพระคุณครับ บ๊ายบายพี่ โอ้ไอสัตว์ ตกแบบมืดฟ้ามัวดิน ไม่เห็นถนนเลยครับ นี่คือจอดรถอยู่หน้าบ้านนะเนี่ยบ้านอยู่นี่ครับ แต่คือเข้าบ้านไม่ได้ครับฝนตก